อาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกชำระแค้นกับบียาร์เรอัลในยกที่ 2 วันพฤหัสนี้ เพื่อแย่งตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีก หลังจากนัดแรกที่สเปนบียาร์เรอัลเอาชนะไปได้ก่อน 2-1 โฟกัสจึงอยู่ที่ไอ้ปืนใหญ่ของมิเกล อาร์เตต้าที่กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง จะแก้ลำเพื่อพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ นี่คือ 5 คำถามที่อาจชี้ชะตาได้เลย 1. แบ็กซ้ายเอาไงดี ในช่วงที่เคเดนเทนี่ยังไม่ฟิตกลับมาช่วยทีม มิเกล อาร์เตต้าแก้ปัญหาด้วยการขยับกรานิต ชาก้าไปเล่นแบ็กซ้ายจำเป็น แม้จะมีเซดริก โซอาเรสที่เป็นแบ็กอาชีพอยู่ก็ตาม กองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ดีในหลายจังหวะ เช่นการผ่านบอลที่ทำได้อย่างค่อนข้างแม่นยำ มีความเข้าใจเกมที่ดี และขยับขึ้นไปเล่นเป็นเหมือนกองกลางได้อีกราย ในเวลาที่ทีมต้องการช่วยเกมรุก แต่เกมรับยังไม่ชัวร์เท่าที่ควร โดยเฉพาะการรับมือปีกที่มีความคล่องตัวสูง เช่นซามูเอล ชุกวูเซ่ในเกมกับบีเรอัลและอัลลองแซงมักซิแมงในเกมล่าสุดกับนิวคาสเซิล การเลือกซ้ายชาก้าในตำแหน่งที่ไม่ถนัดในเกมเดิมพันสูงแบบนี้เสี่ยงเกินไปหรือไม่ หรือว่าควรส่งเทริก โซอาเรสลงเล่น เพื่อให้ชาก้าได้กลับไปเล่นในแดนกลางเหมือนเดิมจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่แฟนบอลตั้งคำถามกับมิเกล อาร์เตต้า 2. โทมัส ปาเต้คู่กับใคร ที่มีเสียงเรียกร้องให้กรานิต ชาก้ากลับไปประจำเกมแดนกลาง เพราะจะได้จับคู่กับโทมัส ปาเต้อีกครั้ง เนื่องจากดานี่ เซบายอสโดนใบแดงในนัดแรก ทำให้ติดโทษแบนในนัดที่ 2 แต่ถ้าอาร์เตต้ายึดเหมือนเดิมให้ชาก้าเล่นแบ็กซ้าย คู่หูของปาเต้แดนกลางจะเหลือตัวเลือกเดียวนั่นก็คือโมเมด เอลเนนี่ที่ฟอร์มล่าสุด ทำได้ดีมาก แถมยิงประตูแรกให้ทีมขึ้นนำบุกชนะนิวคาสเซิลอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามเอลเนนี่ไม่ใช่ตัวหลักที่จะได้ลงสนามบ่อยนัก การที่นั่งสำรองเป็นส่วนใหญ่ทำให้จังหวะการเล่นไม่คลิกกับเพื่อนร่วมทีมเท่าที่ควร วันไหนเล่นได้ดีก็อยู่ในเกณฑ์รอดตัว วันไหนออกทะเลก็มีค่อนข้างบ่อย แดนกลางของทีมก็กลายเป็นจุดบอดทันที น่าสนใจอย่างมากว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจในตำแหน่งนี้เช่นไร หรือจะมีเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึง 3. นิโคลัส เปเป้หรือกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เปเป้คือตัวเลือกหลักในยูโรปาลีกที่ลงเล่นประจำตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบน็อกเอาท์และทำผลงานได้ดีกว่าทุกคนเลยก็ว่าได้ ปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์ยิงไปแล้ว 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์มีส่วนร่วมกับทีมถึง 10 ประตู มากกว่านักเตะทุกคนในฤดูกาลนี้ หากใช้แทคติกเดิม บุกโยซาก้าจะขึ้นเกมรุกทางฝั่งซ้าย ขณะที่ฝั่งขวาเป็นนิโคลัส เปเป้ ทว่าการที่กาเบรียล มาร์ติเนลลี่เล่นได้อย่างโดดเด่นในนัดล่าสุดกับนิวคาสเซิล ทำให้หลายคนเชียร์ให้ได้ลงตัวจริงเช่นกัน ตามตำแหน่งการเล่นในตอนนี้หากกาเบรียล มาร์ติเนลลี่จะได้ลงเล่นตัวจริง ก็จะต้องเบียดกับนิโคลัส เปเป้ซึ่งอาจไม่ง่าย เพราะอาร์เตต้าก็พอใจฟอร์มของเปเป้ในรายการนี้มากเลยทีเดียว 4. คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ เป็นเรื่องโชคร้ายอีกครั้งที่ดาวิดลุยได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงจากเกมลีกนัดล่าสุด ซึ่งคาดกันว่าอาจหมดสิทธิ์กลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้แล้ว ส่งผลให้ตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟมีผู้เล่นเหลือเพียง 3 คนเท่านั้น ร็อบโฮลดิ้ง กับพาโบมารีที่จับคู่กันในนัดแรกที่สเปน ก่อนได้พักเต็มๆไม่ได้ลงเล่นในเกมกับนิวคาสเซิล และช่วงที่ลุยบาดเจ็บในช่วงต้นครึ่งหลัง อาร์เตต้ายังเลือกส่งคาลัมแชมเบอร์ไปยืนเซนเตอร์ร่วมกับกาเบรียลมากันเยส จากการเลือกตัวผู้เล่นลงสนามของอาร์เตต้าค่อนข้างชัดเจนว่าตั้งใจเก็บโฮลดิ้งกับมารีให้สดเต็มที่เพื่อนัดที่ 2 กับเบียริล แต่กระนั้นทั้งคู่ก็มีจังหวะผิดพลาดพอสมควร จนเปิดโอกาสให้ลูกทีมของอูไนเอเมรี่ได้ยิงประตูเยอะมาก ซึ่งหากเกมรุกเด็ดขาดกว่านี้อาร์เซนอลอาจแพ้ 3-4 ลูกกลับออกมาได้เลย กาเบรียลมากันเยสอาจได้เสียบแทนบาโบมารีเพื่อจับคู่กับร็อบโฮลดิ้ง หรืออาร์เตต้าเลือกจะไว้ใจคู่เดิมจากนัดแรกเพื่อให้แก้ตัวใหม่ก็ถือเป็นอีกจุดที่น่าติดตาม 5. มีแผนสำรองหรือไม่ หลังจบนัดแรกอาร์เตต้าบอกหลังเกมว่าแท็กติกของทีมจะต้องเปลี่ยนไปหลังเสียประตูเร็วตั้งแต่ 5 นาทีแรก แต่เกมรุกยังเป็นบีเรียลที่ทำได้ดีกว่าในช่วงภาพรวม นี่เป็นคำถามคือการเปลี่ยนแปลงแท็กติกตามที่อาร์เตต้าบอกนั้นได้ผ่านการฝึกซ้อมและเตรียมตัวมาก่อนหรือไม่ หรือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทีมฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะต้องมีแผนแรกดีที่สุด จากนั้นก็มีแผน 2 และ 3 ที่พร้อมปรับเปลี่ยนไปได้ตามสถานการณ์ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละแผนต้องผ่านการฝึกซ้อมทำความเข้าใจกันมาเป็นอย่างดี เพื่อให้การเล่นในสนามมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ว่าเจอกันหน้างานแบบมึนๆงงๆเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมา อาร์เตต้าต้องเตรียมตัวจุดนี้ให้ดี เพราะฟุตบอลเล่นกัน 90 นาที โอกาสที่จะเกิดประตูมีได้ทุกเวลาตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มจนถึงวินาทีสุดท้าย แม้จะลงเล่นด้วยความมั่นใจและรัดกุม แต่ก็ต้องคิดเผื่อทุกความเป็นไปได้ที่อาจเกิดขึ้น เช่นคู่แข่งนำเร็ว ใบแดงจุดโทษ VAR ไม่เป็นใจ เหล่านี้ล้วนมีผลกระทบต่อแผนที่วางเอาไว้ มีแผนการเล่นที่แน่นอนก็ถือว่าดี แต่จะดีมากขึ้นหากมีแผนสำรองที่เผื่อเอาไว้ได้ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชของอาร์เซนอลแจ้งความคืบหน้าขุมกำลังก่อนศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับบีเรอัล ว่ากองหน้าอเล็กซองลากาเซตกับแบ็กซ้ายเคเรนเทนี่ยังคงไม่สามารถช่วยงานได้ต่อเนื่องเพราะอยู่ระหว่างการพักฟื้น หลังจากอัปเดตอาการของดาวิดลุยว่าเจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าเพิ่มเติมจนซอแมตช์ที่จะชวดในแมตช์ที่เอมิเรตสเตเดียมจะเจอกับ บีเรอัล ทางด้านลากาเซต เจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าและเคเรนเทนี่เจ็บเอ็นเข่า มีโอกาสสูงว่าจะต้องพลาดเช่นกัน อเล็กกับคิแรนยังไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยดังนั้นคิดว่าคงไม่มีส่วนร่วม ส่วนชัยชนะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ชนะนิวคาสเซิล 2-0 นั้นคือการซ้อมใหญ่ที่สมบูรณ์เพราะเราเล่นได้อย่างแข็งแกร่งและผลงานน่าชื่นใจ ส่วนสามารถทำได้2ประตูหรือเก็บคลีนชีตคว้า3คะแนนเต็ม หลายคนผลงานส่วนตัวก็เด่นด้วย เรื่องแย่ๆมีแค่ดาวิดลุยที่เดี้ยงซ้ำเพราะทุกคนทราบกันดีว่าหมอนี่สำคัญกับเราแค่ไหน คิดว่ามันคือความสูญเสียเลยก็ว่าได้ เลกแรกอาร์เซนอลแพ้มาอยู่ก่อน1-2 ดังนั้นการกลับมาเล่นในเลก2ชนะแค่ 1-0 ก็พอใจตามกฎ away goal Asian handicap ปืนใหญ่ต่อครึ่งลูกสกอร์รวมสูงต่ำ2ลูกครึ่ง สกายสปอร์ตและเดลี่เทเลกราฟสื่อชั้นนำของอังกฤษรายงานข่าวว่าแดเนียลเอ็กผู้ก่อตั้ง Spotify ยื่นข้อเสนอขอซื้ออาร์เซนอล จากโคเอนเก้สปอร์ตแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ก่อนสัปดาห์นี้ แดเนียลเอ็กมั่นใจว่าตระกูลโคเอนเก้จะรับฟังข้อเสนอเพราะเขาคิดว่าเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจและได้รับข้อเสนออย่างเต็มที่จากเทอรี่อองลีและพาทริกวิเอล่า3ตำนานนักเตะของอาร์เซนอลอองลีที่ไปร่วมรายการ Monday Night Football ทางช่อง Sky Sport และก็ถูกถามว่าเขามีส่วนร่วมกับการเทคโอเวอร์สโมสรอาร์เซนอลครั้งนี้หรือไม่ ยอดตำนานดาวยิงกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าหลายคนต้องการได้ยินเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์มันคือเรื่องจริง แดเนียลเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลเขาไม่ได้เปิดเผยผ่านสาธารณะแต่เขาเป็นแฟนอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานเขาเข้ามาหาเราและรับฟังเราก่อนอื่นเขาจะต้องมีส่วนร่วมกับแฟนๆที่จะได้พบกับ Arsenal Support Trust และบอกพวกเขาว่าเราต้องการอะไรและนำพวกเขาเข้ามามีส่วนร่วมในบอร์ดบริหารของสโมสร เขาต้องการนำ DNA ของอาร์เซนอลกลับมาซึ่งมันสูญหายไปนาน คุณไม่มีคนของอาร์เซนอลอยู่ในบอร์ดที่สามารถแสดงให้เห็นถึงทิศทางที่ถูกต้อง และนั่นคือสิ่งที่แดเนียลต้องการทำ เขาบอกว่าเขาได้รวบรวมเงินทุนเอาไว้แล้วดังนั้นเขาสามารถแน่ใจว่าจะสามารถยื่นข้อเสนอที่ดีได้หลังเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะต้องรับฟัง แฟนบอลมากมายออกมาตะโกนไล่เจ้าของสโมสร เรากำลังพยายามเสนอวิธีที่แฟนบอลได้มีส่วนร่วมและดึง DNA ของสโมสรกลับมา ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ใช้เวลายาวนานและไม่ง่ายสิ่งที่อยากจะย้ำก็คือแดเนียลจะไม่หนีไปไหนเขาจะอยู่เพื่อรอดูว่าเขาต้องการที่จะขายหรือไม่ เรารู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการว่าอยากจะทำอะไร แต่ก่อนอื่นเราต้องแน่ใจว่าเราสามารถเทคโอเวอร์ได้หากพวกเขารับฟังข้อเสนอ ทารี่องลีตำนานกองหน้าอาร์เซนอลยืนยันด้วยตัวเองแดเนียลเอ็กเจ้าของ Spotify เอาจริงในการเทคโอเวอร์อาร์เซนอล อองรียืนยันเรื่องนี้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ผมรู้ว่าหลายคนอยากรู้เรื่องการเทคโอเวอร์ซึ่งมันเป็นเรื่องจริง แดเนียลเป็นแฟนอาร์เซนอลและไม่ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อประชาสัมพันธ์ใดๆ เขาเป็นแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่มานานแล้ว เขาพร้อมแล้ว เขาจะบอกคุณบางอย่าง ตอนนี้เขายังได้ติดต่อไปยังโคเอนเก้ และตัวเขาเคยออกมาบอกแล้วว่ากำลังระดมทุน เพื่อเตรียมข้อเสนอราคาดีที่สุด หากโคเอนเก้จำเป็นจะต้องรับฟัง มีคนจำนวนมากต้องออกมาตะโกนขับไล่เจ้าของทีมออกไป เราพยายามนำเสนอทางออกร่วมกับแฟนบอลเพื่อดึง DNA ของสโมสรกลับมา ผมคิดว่าเราคงต้องใช้เวลาอีกนาน มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าจะเทคโอเวอร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือ ดาเนียลจะไม่ถอดใจ เขาจะรอดูว่าพวกนั้นจะขายสโมสรหรือไม่